4 ขั้นตอนนะคะ 4 ขั้นตอนลงทุนศูนย์กำไรแสนทำได้จริง ฉบับคนธรรมดาธรรมดาใครก็ทำได้นะคะ ใครก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องแบบเทคนิคล้ำเลิศล้ำมหัศจรรย์แบบว่ามือโปรมืออาชีพประสบการณ์ล้นเหลือนะคะ ว่ากันขั้นตอนแรกนะคะ เทคนิคนี้เรียกว่าการ renovate บ้านขายนะคะ renovate บ้านขาย ขั้นตอนแรกนะคะ คือต้องหาทรัพย์ที่ต่ำกว่าราคาประเมินให้ได้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ ความสามารถนะคะ ใช้ความสนใจดีกว่า ใช้ความสนใจ ใช้ความตั้งใจในการแสวงหาที่ เราต้องสำรวจแหละว่า ใน location แบบนั้นนะ ใน location ประมาณนี้จะราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น ทรัพย์บริเวณนี้ราคา 2 ล้าน ถ้าเราได้ที่ราคา1.5 ล้านมาเนี่ยเรามองเห็นโอกาสแล้วนะคะ ก็ ทำสัญญาซื้อขายวางมัดจำเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขอสินเชื่อธนาคารนะคะ ขอสินเชื่อธนาคาร ซึ่งพอได้วงเงินมาแล้วนะคะ เราได้ทรัพย์มาในราคา1.5 ล้านนะคะ1.5 ล้านแต่ว่าราคาซื้อขาย 2 ล้านเนี่ยเราสามารถกู้ได้ ถึงเต็มราคาตลาดหรือเต็มราคาที่เราสำรวจมา เพราะฉะนั้นส่วนต่างก้อนแรกนะ่ะคือกำไรและ เงินมัดจำนี่ขึ้นอยู่กับเทคนิคและความสามารถในการเจรจาต่อรองเนาะว่าจะวางได้มากได้น้อย ถ้าคนแบบเก่งวาทศิลป์เป็นเลิศหรือว่าสนิทสนมคุ้นเคย ญาติพี่น้องหรืออะไรที่แบบมี connection ดีๆ อาจจะไม่ต้องวางมัดจำเลย เมื่อเราขอสินเชื่อได้แล้วนะคะ นั่นคือส่วนต่างก้อนแรกนะคะ คือกำไรก้อนแรกที่เราเห็นแล้ว อันนี้คือ step 2ขอสินเชื่อไปแล้วใช่ไหมคะ ขอสินเชื่อได้ส่วนต่างแล้ว นี่คือกำไรก้อนแรก ขั้นตอนที่ 3 คือ renovate ก็เอาส่วนต่างนั้นแหละมา renovate บ้านขายนะคะ พอ renovate เสร็จเรียบร้อยประกาศขายนะคะ ก็คือทำกำไรราคาเพิ่มขึ้นไปอีก นั่นก็คือขั้นตอนที่ 3 แล้ว ก็คือช่องทางที่ 2 และที่เราจะได้ส่วนต่างของกำไรใช่ไหมคะ ก้อนแรกได้ส่วนต่างจากการขอสินเชื่อ ก้อนที่ 2 ได้ส่วนต่างจากการขาย ถ้ายังขายไม่ได้นะคะ ถ้าระหว่างที่ทรัพย์ยังขายไม่ได้ เราก็สามารถปล่อยเช่าได้อีกนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการที่ ไม่แทบจะไม่ลงทุนหรือลงทุน0 บาทเนี่ยเป็นไปได้ พี่เอเคยทำนะคะ พี่เอเคยทำด้วยประสบการณ์จริงทำได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาวางแผนแล้วก็ต้องวางแผนทำได้รับรองว่าทุกคนทำได้นะคะ ให้เทคนิคดีๆไป แล้วลองหาโอกาสให้กับตัว